สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายเบสิกแบบง่ายอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ เราก็นี้เลย ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้ตัดริบบิ้นมา2สีลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่35เซนติเมตรค่ะ จากนั้นตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมา10เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ รีดรอยพับนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่20เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลม1ด้านค่ะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ดึงออกมานะคะ จับแบบนี้ค่ะ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงนะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้นะคะ จากนั้นก็ดึง ให้กระชับนะคะ แบบนี้ พอเราดึงกระชับแล้วเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยค่ะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดนะคะ ตรงนี้ เอาริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ สอดจนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นนะคะ แบบนี้นะคะ พอสอดครบทั้ง4เส้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ แล้วก็จะมาทำมุมนะคะ มุมของตัวดอกนะคะ ทั้ง4มุมค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ จะจับลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ ทำเส้นด้านบนค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ จากนั้นก็นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เส้นที่2 พับริบบิ้นลงมาค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง4เส้นเลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 เหมือนเดิมค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ จัดมุมให้เท่าๆกันเลยนะคะ จัดมุมทั้ง4มุมให้เท่ากันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จะนำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้ง4เส้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดนะคะ สอดด้านล่างของเส้นสีม่วงนะคะ เพื่อนๆจับแบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับเส้นด้านบนลงมานะคะ แล้วก็นำริบบิ้นเส้นสีขาว สอดใต้เส้นสีม่วงตรงนี้เลย สอดนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะมาชนกับมุม ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ขอบตรงนี้ค่ะ ชนมุมตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนสอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้2เส้นคู่นะคะ สีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จะมาหมุนเกสรกันเลยนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันนะคะ ริบบิ้นคู่ที่1ค่ะ คู่ที่2ทับคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3ทับคู่ที่2นะคะ คู่ที่4ทับคู่ที่3นะคะ แบบนี้ ซ้อนทับกันลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือพับริบบิ้นลงมาค่ะ มือซ้ายช่วยจับประคองนะคะ พับลงมาแล้วให้เพื่อนหมุน ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆ นิ้วโป้งกดเกสรตรงนี้เบาๆนะคะ เราจะหมุนแค่ชนรอบนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ จะปล่อยริบบิ้นคู่ที่1ออกมานะคะทำเส้นสีม่วงก่อนนะคะเส้นสีขาวปล่อยไว้เลยนะคะเราจะยังไม่ทำนะคะทำเส้นสีม่วงนะคะแบบนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย สอดมุมตรงนี้นะคะ เราจะหมุนแค่ ชนรอบนะคะตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็ทำนะคะเส้นสีม่วงก่อนนะคะปล่อยคู่ที่2ออกมานะคะเส้นสีขาวยังไม่ทำนะคะ พับริบบิ้นนะคะแบบนี้แล้วก็สอดนะคะตรงนี้เลย ปล่อยคู่ที่3ออกมานะคะแบบนี้ เส้นสีขาวยังไม่ทำนะคะ สอดยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่4นะคะ สอดมุมนี้ เพื่อนๆสอดยากก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะค่อยๆดึงค่ะ โป้งกดตรงเกสรเบาๆนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เราก็จะมาทำกลีบนะคะด้านในนะคะกลีบเกสรด้านในตรงนี้กลีบสีขาวตรงนี้ค่ะแล้วก็ จะจับริบบิ้นรวบเข้าหากันค่ะแบบนี้ เส้นสีขาวนะคะ รวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะแบบนี้แล้วก็หมุนนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะหมุนแค่ชนรอบเหมือนเดิมนะคะเราก็จะหมุนแค่ชนรอบเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราก็ปล่อยริบบิ้นเส้นที่1ออกมานะคะแบบนี้เส้นด้านบนนะคะตรงนี้เพื่อนๆก็พับนะคะ ปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้แล้วก็สอดมุมตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะสอดตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจัดกลีบทีหลังได้นะคะเส้นต่อไปนะคะเส้นที่2เส้นนี้ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สอด เส้นต่อไปนะคะเส้นที่3นะคะตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่4นะคะทำเหมือนเดิมนะคะ สอดตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกกันเลยนะคะ จับแบบนี้ทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วสอด ด้านในนะคะ ของกลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากให้ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงริบบิ้นนะคะ แบบนี้กดตรงนี้ลงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ แบบนี้เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย กลีบที่2นะคะ เส้นที่2 เส้นนี้พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ สอดด้านในของกลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายของริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้ลงนะคะ ดันกลีบตรงนี้ลงค่ะ จับให้ถนัดมือค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นลง แล้วก็สอด ด้านในของกลีบสีขาวนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ดันกลีบตรงนี้ลงนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่4ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอดด้านในของกลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นนะคะ จะโผล่นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ดันกลีบตรงนี้ลงนะคะ ค่อยๆดันนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดูกลีบให้เท่ากันนะคะ ดึงนะคะ ดึงจัดกลีบนะคะ ตรงนี้ โป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ จัดนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้ริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ เพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้น2เส้นตรงนี้ค่ะ สีขาวกับสีม่วงนะคะ เพื่อนๆคนไหนจะไม่สอดก็ได้นะคะ จะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ เราก็จะสอดเก็บแบบนี้เลยนะคะ ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดครบแล้วเราก็ ตัดนะคะริบบิ้นส่วนเกินตรงนี้ออกนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นไว้4เส้นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้แล้วสานลายขัดนะคะ เพื่อนๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดที่เหรียญก็ได้นะคะ แบบนี้ สานลายขัดธรรมดานะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแล้วใช้เทปใสนะคะ ติด กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ